สวัสดีครับผมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โลกแห่งการเล่าขานไปกับหมงจ้า Channel โดยมีผมหมงมงเลซุงรับหน้าที่เป็นผู้บรรยาย และสำหรับในคลิปนี้ทางช่องของเราจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรมานำเสนอนั้น ก็ขอเชิญทุกท่านไปติดตามรับชมและรับฟังพร้อมๆกันเลยครับผม ว่านพญาหัวเดียว ว่านพญาหัวเดียวหรือบัวดินเหลือง เป็นไม้ล้มลุกที่มีหัวอยู่ใต้ดินแบบหัวหอม ผิวด้านนอกมีสีน้ำตาล ใบเดี่ยว ปลายใบแหลม โคนใบมีสีแดงเรื่อ ลักษณะใบคล้ายกุ้ยช่าย ดอกเดี่ยว สีเหลืองเข้ม ผลเป็นฝัก ผลที่แก่แล้วจะมีสีน้ำตาล เมล็ดในมีสีดำ ลักษณะกลมแบน ใช้เป็นไม้ประดับ ในทางไสยศาสตร์เชื่อกันว่าว่านชนิดนี้มีสรรพคุณทางด้านคงกระพันชาตรีเป็นเลิศ เหมาะสำหรับผู้ที่นิยมการต่อสู้ เพราะเมื่อได้กินว่านพญาหัวเดียวนี้เข้าไปแล้ว ก็จะสามารถเดินย่ำไปบนของมีคมได้ทุกชนิด นอกจากนี้ยังว่ากันอีกว่าถ้าหากเอาหัวว่านนี้ไปฝนผสมกับน้ำแล้วนำมาทามือทาเท้า แล้วเข้าชกต่อยกันกับผู้ใดก็จะยังความเจ็บปวดให้กับคู่ต่อสู้เป็นยิ่งนัก เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเรื่องราวที่ทางช่องได้นำเสนอผ่านพ้นไปแล้วนั้นก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ชมจะได้รับสาระและความบันเทิงบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วค่อยกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกการติดตามรับชม และสวัสดีครับผม